สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เช่นเคยกับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกล เราก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พลตรียุทธชัยจันทรวิภาค ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และคุณลัดดาวันจันทรวิภาค ประธานชมรมแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของอดีตกำลังพล สังกัดสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เนื่องจากประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัสนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและช่วยเหลือตนเองได้ ตามโครงการครอบครัวเดียวกันเราไม่ทิ้งกัน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพล ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่ ห้า บ้านล้องเครือกาว ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์สัมภาระ สิบ ล้อจำนวน หนึ่ง คัน และรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวน สอง คัน ลงพื้นที่ร่วมกับอำเภอวิภาวดี และผู้นำชุมชนเพื่อเปิดพื้นที่และสำรวจความเสียหาย จากเหตุฝนตกหนักนะคะ รวมทั้งเข้าสำรวจเส้นทางที่ขาดจากน้ำป่า แต่พบว่าไม่สามารถวางสะพานได้ เนื่องจากความเสียหายของตลิ่ง ทั้งนี้หน่วยได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ โดยประสานกับส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อดำรงความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ณ พื้นที่หมู่เจ็ด บ้านคลองวาย ตำบลตะกุกเหนือ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ